สองสิ่งที่หนีไม่พ้นจริงๆคือความตายและภาษีและถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วภาษีก็ยังคงหนีไม่พ้นอยู่ดีถ้าเกิดว่า ไม่ยื่นล่ะ เพราะไหนๆเขาตายไปแล้วเราเนียนได้ไหมเราไม่ยื่นได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับตามกฎหมายแล้วอย่างที่บอกครับว่าจำเป็นต้องยื่นภาษีถึงแม้ว่าเขาจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ผู้จัดการมรดกหรือทายาทคนข้างหลังก็ต้องมีหน้าที่ยื่นแทนนะครับถ้าไม่ยื่นแทนก็ยังมีความผิดอยู่เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เขามองแล้วเนี่ยไม่มีการยื่นมาเนี่ยเขาอาจจะอาศัยอำนาจในการที่จะ มีหนังสือนะครับชี้แจง เขาอาจจะอาศัยอำนาจในการมีหนังสือไปชี้แจงให้ ผู้จัดการมรดกหรือทายาทเข้ามาว่าทำไมถึงไม่ยื่นให้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการเรียกไปพบแล้วเราไปยื่นภาษีย้อนหลังนั่นก็หมายความว่า1เราก็จะต้องยื่นภาษี2โดนเบี้ยปรับ 1-2 เท่านะครับและ3ก็โดนเงินเพิ่มอีก 1.5% ต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นน่ะถามว่า2สิ่งที่หนีไม่พ้นจริงๆคือความตายและภาษีและถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วภาษีก็ยังคงหนีไม่พ้นอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเสียชีวิตไปแล้วนะครับเป็นหน้าที่ของผู้จัดการมรดกหรือทายาทที่จะต้องยื่นในปีถัดๆไปด้วยครับ